พระนี่ก็ถือฤกษ์เก้าโมงยี่สิบเก้านาที เดี๋ยว กราบถวายท่านพระอาจารย์ด็อกเตอร์ ด้วยเครื่องบูชาที่เป็นทิพย์ทั้งหลายมากมาย อ่านแล้วก็แทบจะจำอะไรไม่ได้เพราะว่าละเอียดละออบันทึกเอาไว้มากเลย ฉะนั้นพระอรหันต์เมื่อบันทึกเอาไว้แล้วเนี่ยจะ เราจะบอกว่าไม่ใช่ขอย้อนกล่าวถวายท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสสักหน่อยว่าปล่อยก็ปล่อยไป ได้ อ้าวสาธุวางไว้เลยเหรอวางไว้เลยเหรอสาธุ อ่า
มันไปโฟกัสที่เลี้ยงผมหมด
อิทิมันโตทุติมันโตวันวันโตยสัจจิโนโมธรรมานาขังสุ ทักขินันจติสังฆาสาธุติยาคานังอาธิปติ มา อิทิมันโตทุติมันโตอันติเกยังมุนิวรวาจ ธรรมสุวะนากาโลยัมภทันตาธรรม
ขอบุญ อันส่วน ยิ่งประเสริฐผู้สิ่งจะมีหมายขอถวายย่อยืนลำเลือนยอด
ชา
ธรรมบูชา
มหาปัญโย
มหาปัญโย
สังฆบูชา
สังฆบูชา
มหาโภควาโห
มหาโภควโห
ติโลกนาถัง
ติโลกนาถัง
อภิปูชยามิ
อภิปูชยามิ
ให้ลูกทั้งสิบคนมาเป็นตัวแทนนะอันนี้สมัยนี้ไม่ไหวแล้ว แค่ ธรรมะธเมพันเต สุกาสะ กรรมใด ที่ลูกทั้งหลาย ได้เคยล่วงเกิน ต่อพระคุณพ่อ และพระคุณแม่ ด้วยกัน เอาใครมา เอามาเจ๊มาได้มาทุกคนมา เอาผ่านผ่านขอเข้ามา ได้ได้ผ่านขอเข้ามาเอา แด่พ่อทั้งหลายที่ได้มาสถิตเป็นสักขีพยานจึงเป็นสาได้รับแทนนะอาสา อ่า เอาใบสีอ่ะใบสีของใบสีแล้ว เป็นตัวแทน เราไว้ที่ อ้าวตอนนี้ถวายใบสีอาคารขอขมาเนาะ อาสา เป็นตัวแทนโยมทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายนี่แหละ มีพระคุณแก่อาตมาเป็นอย่างยิ่งเลยให้ทั้งชีวิตให้ทั้งจิตใจให้รับกำลังใจทุกอย่างเลยจนอยากจะอยู่ทั้งสองร้อยปี อยู่อยู่ประยศโยม อยู่แต่อายุนะ อยู่แต่อายุ ก็ขอให้ญาติโยมได้เอาโห เอาโยมอโหสิกรรมให้เช่นกัน เอาตัวแทนมาถวายนโยมโมทนาด้วยกัน สาธุ สาธุโยมค่อยขยับ สาธุ สาธุ เอาสาธุ สาธุเป็นตัวแทนนักเครื่องสักการะบูชาทุกอย่างไป โมทนาคณะลูกหลานหลวงพ่อพระราชพรหมยาน จำนวนเงินสิบเอ็ดหมื่นเอ้ยไม่ใช่ <laughs> สิบเอ็ดนะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปดบาทสาธุเดี๋ยวช่วยขยับให้โยมหน่อยสาธุนะโยมได้นะ รู้จักกันมาเป็นสิบสิบปี <coughs> งานย้อนยุคมาทุกสมัยเลย สาธุ ได้บับกราบดวงใจของพระพุทธเจ้านะ ขอให้โรคภัยไข้เจ็บนะนะ สาธุ โอ้สาธุ เอามาช่วยหน่อยนะหลายหลายคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้มาสาธุ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นครอะไรนะ นครพิงค์นะสาธุสาธุ นี่นครพนมสา
ให้พี่ช่วยถ่ายให้ด้วยนะครับ
อ้าวสาธุ อ้าวมาทางโมทนาสาธุ นครพิงค์เก้าจอมนะสาธุ เมืองล้านนาเหมือนกันเพราะว่า พระเจ้าชัยชัยเชษฐาเนี่ยท่านมีสองชื่อ
ร่างกายที่ไปโปรดลูกศิษย์ลูกหาได้ ทั่วสารทิศครับทั้งภาคภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสาน ทวารตเย นกตัง สัพพัง อปราทัง เรปมาเทนะ ทว
ไม่ทันนะ สาธุขอบคุณมากเลย ตัวแทนมาอาจารย์อนุด้วยสาธุ ปีนี้เท่าไหร่แล้วนะ รู้จักกันมาเป็นสิบสิบปี แต่ว่าไม่เปลี่ยนอาจารย์คำสอนเราคล่องแคล่วคล่องแคล่ว ขอบคุณมากอาจารย์ เหมือนกับเป็นพระอานนท์นะนะได้อุปถากพระพุทธเจ้าเนาะ อนุโมทนากับท่านด้วยดูแลความสะอาดด้วย
อาจารย์ไพวันพระอาจารย์ไพวันวัดป่าโคกดินแดง ตอนเมื่อวานไม่ได้มาไม่ทันครับ พระอาจารย์กิติพงศ์ครับพระครู ประสิทธิ์คุณาภรณ์ หน้าตาเหมือนเดิมนะครับ พระอาจารย์สุพจน์สุวโจครับวัดป่าโคกกลาง สกลนคร
ที่ปีสี่แปดมาด้วย
ครับ ติดตามทุกวันนี้ท่านพระเยอะครับหลวงพ่อครับ อาจารย์ยุคลธรครับ เออพระอาจารย์ธนภูมิครับจากอำนาจเจริญครับหลวงพ่อครับ ฮะ โยม พระอาจารย์เรืองชัยครับจากศูนย์ปฏิบัติธรรมพุทธพรหมยานอุบลราชธานีครับ อำเภอเขือเอออำเภอเมืองครับองค์นี้อยู่อำเภอเมือง องค์นี้สู้หนักครับหลวงพ่อ โดนเขาไล่ที่โดนเขาโอ้ โดนฉันข้าวไปด้วยร้องไห้ไปด้วยครับ โดนไล่หนักเลยพระอาจารย์มนตรีครับวัดป่าดงธาตุ ให้โยมสเนนะปะตาภาธรรมาภาวนายปาตา เนวทาสเนนะภาวนายปหาตา จยคามิโนธรรมา โอปชิตวานิโรชันติเตสังโอปัสสโมสุโข อานิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน โอปชิตวานิโรชันติเตสังโอปัสสโมสุโข แล้วผมก็ยังไปเลยครับ ปีที่แล้วผมก็ไปการครับ ครับ จังหวะครับสาธุด้วยกันนะ สาธุ
ที่มาวันนี้ก็เลย แปดพันแปดสิบบาทนะโยม มาเมื่อวานถวายไปแล้ว ห้าพัน วันนี้เดี๋ยวรอเลขสามหน่อย ท่านมหามาพอดีเลย
สาธุ
เออพอดีเลยสิบแปดวัดเลยนะสิบ
สา
ดูนี่ให้มันลงตัวอย่างเงี้ยนะ
ครับพอดี
พอดี
สาธุ